โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับ รับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่ทางบ้านนะครับส่งวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนเนาะนะครับ มาแบ่งปันให้ผมสองกล่องใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้วัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเพี้ยนกี่รายการนะครับ บอกเลยว่ามูลค่าประมาณครึ่งแสนบาทเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ เดี๋ยวเราแกะไปพร้อมกันครับผม เรามาดูวัตถุมงคลกันทั้งหมดนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อืมครับ อ๋อ นี่เป็นโซนพระผงนะครับ พระผง พระผง เหรียญห้าแชะ หน้าปกเนื้อนวะ ดูกล่องนี้กันบ้าง อืม พี่เขาห่อมาค่อนข้างหนาเหมือนกันนะครับ จะเป็นโซนพระบูชาครับ จริงเรารับเช่าหมดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น รุ่นที่มีราคานะครับ พระสังกัจจาย ห้านิ้วนะครับ หายากมากนะครับรุ่นนี้ เสือสมิงนะครับ โอ้พี่เขาห่อมาดีมากนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปีห้าเจ็ด เดี๋ยวเราจะมาดูรายการที่พี่เขาส่งมานะครับว่า อ่ารายการตามนี้เนี่ยครบทุกรายการหรือเปล่านะครับผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามีหลายรายการนะครับก็มีเหรียญเจริญพรบนเจ็ดรอบเนี่ยห้าเหรียญเนื้อเงินอ่ะครบนะครับ ห้าเหรียญนะครับ รุ่นแรกเนื้อนวะปกรุ่นแรกนะครับครบ รูปเหมือนรุ่นแรกนะครับ อีกสี่องค์นะครับ ปั๊มเข่ากว้าง สามองค์นะครับ เข่ากว้างสามองค์ พระปิดตา รุ่นแรก นะครับอีก พระค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับก็พี่เขาเก็บดีพอสมควรนะครับ จะมีตรงนี้บินนิดนึงนะครับ พระผงรุ่นแรกอีกหกองค์ ครบนะครับห้าแชะเจ็ดองค์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดองค์นะครับชุดพุทธคุณหนึ่งชุด ท้าวเวสสุวรรณกับเสือนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับแล้วก็กิ่งนวะก้นทองคำสององค์ นะครับแล้วก็ พระสังฆจายหนึ่งองค์นะครับ ปั๊มสี่เจ็ด ปั๊มสี่เจ็ดอีกสององค์นะครับ ปั๊มสี่เจ็ด อีกสององค์นะครับโอเคนะครับครบทุกรายการนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ทำการโอนเงินให้พี่เขานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโทรไปแจ้งพี่เขา นะครับว่า เราได้รับของแล้วนะครับแล้วก็ ทำการโอนเงินให้พี่เขาเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะสรุปยอด อีกทีหนึ่งนะครับ เช็คเลขบัญชีก่อนครับ <laughs> ว่าถูกต้องไหมนะครับ วิชิดานะครับโอเค เราทำการโอนเงินให้พี่เขานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะโทรไปแจ้งพี่เขานะครับว่าโอนเงินไปแล้วนะครับแล้วก็พาถึงแล้ว พี่เขาอาจจะยุ่งอยู่นะครับไม่ได้รับสายเนาะไม่เป็นไรนะครับก็อ่าทำการโอนเงินให้พี่เขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราทักไปขอบคุณแล้วกันนะครับ อ่า พระถึงเรียบร้อยนะครับผมโอนเงิน ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ทักไปขอบคุณพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหรือหลวงพ่อรวยจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาก็ง่ายๆแบบนี้ครับส่งพระมานะครับพระถึงนะครับผมก็เช็คพระเรียบร้อยแบบนี้ผมก็โอนเงินให้พี่ทันทีเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากจะแบ่งวัตถุมงคลให้ผมก็ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับด้านบนที่เราจะขึ้นไว้หน้าคลิปนะครับหรือว่าที่เพจก็ได้นะครับสำหรับครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีทุกคนครับผม
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.